มาข้อที่4อันนี้คือเจอบ่อยนะ คุณแยกเงินเทรดออกจากชีวิตแล้วหรือยังโอ้อาจารย์ถามคำนี้นะ
อืม
คำถามนี้มันเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า บางคนน่ะ เอาอะไรเงินค่าเทอม เงินผ่อนบ้านเงินที่เรากำลังใช้จ่ายเงิน บางคนเนี่ยพี่เคยเจอก็คือเงินก้อนสุดท้าย
ครับ
เอามาเทรด เอามาลงตลาด แล้วยังไม่มีความรู้อะ ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีทักษะทั้ง
นี่แหละ
เทคนิคทั้งด้าน mindset ทั้งจิตใจที่เขากำลังเทรดแล้วก็ลงพอร์ตจริงๆเลย สุดท้ายก็คือว่า อาการเนี่ยจะเกิดขึ้น พอเทรดผิดทาง นอนไม่หลับ มือสั่น แล้วก็คาดหวังว่าเฮ้ย จะทำยังไงเนาะ ฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าเราเอาเงินนี้มานะ โอกาสที่เราจะตัดสินใจได้ดีเนี่ย มันยาก
ใช้คำว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่าครับพี่ศักดิ์
เพราะเรากังวล <laughs> เป็นไปไม่ได้เลย งั้น คนที่ เอาเงินนี้มาเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นทางหนึ่งที่เขาจะทำกำไร มันจะอาจจะเป็นโอกาสหนึ่ง ที่เขา สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงชีวิตแล้วก็ไปเป็นอาชีพ นะได้แต่ว่าในจังหวะที่กำลังร้อนรน ก็ยังไม่มีโอก มันเหมือนกับเรามีโอกาสที่จะตัดสินใจพลาดได้มากกว่า ด้วยความกังวลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฉะนั้นเนี่ย ความคาดหวังที่จะเอาชนะ ตลาดมันไม่ได้ชอบแบบนั้น อันนี้เข้าใจไหม
วลีเนี้ยเป็นวลีที่ดีมากๆนะครับพี่ศักดิ์ตลาดไม่ชอบคนที่จำเป็นต้องชนะ
อืม
ช้าๆอีกทีหนึ่งนะพี่คนที่จำเป็นต้องชนะ เช่นเดิมพี่เปรียบเทียบกับสิ่งอื่น ถามจริงๆฮะเรามีอะไรที่เป็น100%เป็นความ perfect ในชีวิตเราได้จริงๆหรือไม่ ค่อยๆคิดพี่ตอบตัวเองได้เลยไม่ต้องตอบเราก็ได้ ไม่น่าจะมีเนาะอะไรที่เป็น100%จริงๆ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องชนะเมื่อนั้นนั่นแหละความหายนะกำลังรออยู่ เพราะสุดท้ายแล้วเราคุยมาจนถึงตรงนี้ ตลาดการเทรด นักเทรดการที่เราจะหากินหาใช้ผมใช้แค่คำนี้อยู่เลยนะทำมาหากินไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตามเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะเสมอไปหรือชนะ100%แล้วเมื่อไรก็ตามที่เราคิดแบบนั้นเราเอาเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตโดยเฉพาะในหัวข้อนี้ อาจารย์จะพูดตั้งแต่แรกเสมอจึงเป็นหัวข้อของไลฟ์นี้ แนวคิดก่อนเทรด ก่อนที่พี่จะเทรดพี่กำลังเอาเงินส่วนไหนของชีวิต ถ้าพี่กำลังเอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตมาลงบอกได้เลยว่าผิดมหันต์ แล้วถ้าเกิดพี่มาเจอเรามีร็อกสตาร์เราจะพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างสม่ำเสมอว่า พี่อยู่เฉยๆเลย อย่าโดยเด็ดขาดผมจะอาจารย์จะพี่ศักดิ์จะทำเพียงสิ่งเดียว พยายามจะ เบรกพี่อย่างสุดตัว แล้วก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่พี่ศักดิ์เพิ่งพูดไป พี่ก็จะไม่รู้สึกไม่ชอบละ รู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่ไม่ใช่พี่ก็จะพยายามหา ที่อื่นๆที่ต่อๆไป ที่พยายามจะสนับสนุนสิ่งที่พี่คิดถึงแม้ว่าสิ่งนั้นผมไม่ได้ตัดสินไม่ได้ก้าวล่วงนะฮะว่ามันผิดหรือมันถูก แต่พี่ก็จะแบบรู้สึกว่าอ่ะคุยกับคนนี้เขาไม่ยอมงั้นฉันไปหาคุยกับคนอื่นก็ได้แล้วพอพี่หลวมตัวไปพี่ลงไป เงินเทรดกับเงินชีวิตพี่ยังไม่ได้แยกออกจากกันไม่ต่างจาก สมมุตินะถอยออกมาจากงานอื่น พี่เอาเงินทุกอย่างไปลงทุน พี่ไม่แยกเงินชีวิตเลยพี่จะไม่กินเลยเหรอ ต่อให้พี่เป็นคนเดียวเลยนะไม่ต้องมีครอบครัวไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องรับผิดชอบใคร พี่จะไม่กินไม่หายใจไม่ทำอะไรเลยเหรอ มันได้เหรอพี่ถามจริงๆมันได้จริงๆเหรอ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเน้นย้ำที่คำนี้นะฮะตลาดไม่ชอบคนที่จำเป็นต้องชนะ เดี๋ยวหัวข้อถัดไปผมจะต้องมีแน่ๆแหละเรื่องเนี้ย สิ่งเนี้ย ตลาดเนี้ยไม่ได้ต้องการชนะ100% มันไม่ได้วัดผลกันการที่ชนะแต่มันวัดผลกันที่พี่แพ้เก่งแพ้เป็นแพ้อย่างยั่งยืนแพ้แล้วชนะหรือเปล่า ครับ
อาจารย์เสริมมาว่า คนรวยไม่รีบฮะคนรีบไม่รวย
นี่แหละ อีฟังดูแล้วขัดใจเนาะ คนรีบไม่รวยคนรวยไม่รีบฟังแล้วดูขัดใจอ่ะก็ฉันอยากรวยคืนเนี้ยฉันเข้าตลาดนี้มาฉันจะรวยในข้ามคืนสัปดาห์หนึ่งฉันต้องรวย เดี๋ยวก่อนกว่าพี่จะทำงานได้พี่ต้องเรียนตั้งกี่ปี intern ตั้งกี่เดือน
ใจร่มๆ
ทำไมพี่รอได้อ่ะ <laughs> แต่พอเข้าตลาดนี้ปุ๊บต้องรวยภายในคืนนี้เพราะว่า
อันนี้คือเสียงแซกหัวเราะหรือว่าเสียงคุณหัวเราะเนี่ย
อ่าเรียกได้ว่าเป็นร่างทรงแล้วกันพี่ กำลังดังเลยช่วงนี้ร่างทรงเนี่ยคำเนี้ยแม่ ไม่ได้รู้ตัวเองเลยนะใช่สแตนเลยแหละเนี่ยเออ
สแตนสแตน มาดูแนวคิดที่ห้า